สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายนะคะ วันนี้จะชวนทุกคนมาย้ายข่าค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะก็เป็นข่าที่ต่ายปลูกไว้ในล้อยางค่ะ ซึ่งล้อยางนี้เป็นล้อยางเก่าที่วางไว้ในบริเวณหลังบ้านเลยนะคะ ไม่มีคนเดินผ่านนะคะ คือหลังรั้วเลยอะค่ะทุกคน แต่ว่าข่าเนี่ยเขาเกิดงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยจะขุดย้ายนะคะ ให้ไปอยู่รวมกันที่บริเวณสวนผักค่ะ แต่ต่ายก็ยังทิ้งไว้อยู่ที่เดิมตรงนี้นะคะ เป็นบางต้นนะ ต่ายก็จะขุดไปเป็นบางต้นค่ะ แล้วต้นเขาก็เอ็นล้มนะคะ เนื่องจากไม่มีคนดูแลนะ บริเวณนี้หญ้าก็ขึ้นรกหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาขุดข่านะคะ ไปย้ายปลูกกันค่ะเขาเกิดค่อนข้างชิดกับล้อยางมากๆเลยค่ะทุกคนโอ้โหดินสมบูรณ์มากเลยนะคะ บริเวณตรงนี้อ่าได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวต่ายให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่ฝนก็ตกเบาๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบริเวณที่ต่ายเคยกลบกลบไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่ ได้ข่าอ่อนมาแบบนี้ค่ะ อ่า พร้อมรากนะคะ ได้มาหัวแบบนี้แล้ว เดี๋ยวจะขุดต่อค่ะ ฝนก็ตกปรอยๆเนาะ วันนี้ฝนตกตลอดเลยค่ะ ก็จะตกประมาณนี้ งัดยากมาก บางต้นล้มไปแล้วนะคะ ทุกคนเห็น เห็นไหมเอ่ย ต้นนี้นะคะ ล้มเลยงัดหัวค่ะ อ่า นี่ค่ะได้มาแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ได้มากอแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ต่ายก็ไปตัดออกนะ ต้นตรงที่เขาหักออกไปนะคะ ไปตัดออกค่ะ โอเค ที่เหลือทิ้งไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กลบ กลบดินให้เขา อ่ะพอได้ต้นมาแบบนี้แล้วนะคะเนี่ยค่ะแม่นะคะก็อยากจะให้ตัดออกนะคะ นำบางส่วนไปกลบดินนะคะนำส่วนรากค่ะ ขออภัยนะคะพูดผิดไป นำส่วนรากนะคะไปกลบดิน อ่าแล้วก็ตัดส่วนใบออกแต่ตรงนี้มันหักแล้วนะแม่เนี่ย
โอ้หักแล้วก็
ตัด อ่าตัดเลย
ตัดอืม
โอเค
อืม
ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้แบบนี้แล้วก็เอาไปกลบลงดินได้เลยค่ะ ดินตรงนี้นะคะแม่นะคะก็ได้คลุกปุ๋ยเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาเอาอีก
อืม
อ่า
อืม
คลุกปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทำการกลบดินค่ะ
กลบเลยกลบเลยกลบเลย
ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะหัวอ่อนๆนะคะ
เนี่ยอันนี้ตรงนี้ก็
ติดรากมาด้วยเขาเกิดง่ายค่ะ
ปุ๋ยเยอะๆตัวนี้ชอบ
แม่บอกว่าให้ใส่ปุ๋ยเยอะๆนะคะเพราะว่าเป็นพืชที่กินหัวนะคะเขาจะชอบปุ๋ยค่ะจะทำให้หัวเขาแตกกอได้ง่ายค่ะ
ชอบปุ๋ยกิน
อ่า เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ด้วยนะคะทุกคน
เดี๋ยว รดไปสักหน่อย
หลังจากนั้นค่ะก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะตามปกติได้เลยนี่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะคะจริงๆตอนนี้นะคะที่บ้านต่ายก็ฝนตกปรอยๆอยู่เช่นกันค่ะแต่ว่า ก็หลังจากย้ายเนี่ยเราก็ควรที่จะรดน้ำไปสักหน่อยค่ะ การปลูกข่านะคะใครที่ไม่มีต้นข่าเหมือนต่ายนะคะสามารถที่จะนำข่าที่เราซื้อมาจากตลาดค่ะทุกคนเอามาเพาะได้เช่นเดียวกันนะคะง่ายๆแบบนี้ค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ